มาแล้วครับอำเภอปราสาทสวัสดีครับช่างนกครับ PN นกการช่าง แก้ไขดัดแปลงสุยางสุแนว <laughs> แต่ว่ารถห่อนบ่ดัดแปลงเอิ้นหาพยานให้กันอยู่เด้อกันฮู้ว่าเป็นสร้างเนี่ยบ่มาให้ดอก เขาว่าคุยกันหมู่บ้านอยู่ใต้ห่มคอยว่าเปลี่ยนหมดพยานว่าโอ้กูปวดหัวกับว่าเปลี่ยนหมด <laughs> อาการก็เครื่องร้อนเครื่องโหลด
เปลี่ยนหมดแล้วมันยังโหลดยังนี่อยู่เนาะไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ
คนขับมาพี่ มันไปเห็นแนวอื่นครับไปเป็นพระเอกหมอลำไปเป็นพระเอกล็อกกันตึมไป นี่ตรงนี้ แรงดันต่ำเนาะปากเกียรเข้าไปเดี๋ยวกลับเข้าบ้านเราวัดเลย ตัวนี้ขันเข้านะ อย่าให้เกิน1,000เต็มที่ก็คือ600เมื่อกี้พ่อใหญ่เป็นยังจะใส่600เพราะว่ามากดนี่จะได้เหลือหาเนาะ ของเฮามันเหลือ4ก็เลยเพิ่มไปอีก100มองนี่ถ้าจะได้ออกหา บาในเวลาจากวัดปลายสายคนโทษมือเจ้าก็เปิดปลายสายแต่ละอันเกียรเสียบคือว่านานจุ้ยใส่กดปื๊ดนะ เนาะเขาก็ได้หูว่ามันเสียบ่เด้ คันมันลดหายไปจัก300ตัวนี้มา6ของเจ้าเหลือ3นั่น นะโยนเข้าปลาคนโทษมือไม่ขาย 4,000 กว่าบาท ตัวนี้แรงดันสูง ยกบุ้งกีเดินซ้าย ตัวนี้แรงดันสูงขึ้นกัน ตัวนี้ก็แขนสวิงเดินขวามันสลับจังหน่อยบ่คือรถเขาสากล ถามว่าที่ตั้งบางไหนพ่อใหญ่ค่ะอยู่ๆมันลอยไปสิ่งหนึ่งว่าซั่น นี่ เมนดีลีฟมัน ขันเข่าคือกันก็ขึ้น ขันเข่าแล้วบ่ขึ้นก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดเบิ่ง บางที่เข็มมันบ่ดีคือมันบ่ไหวอีหลีแล้ว ตัวนี้อยู่เทิงสลับตัวเบิ่งได้ ขันซ่อมแล้วบ่ไหวอีหลีซื้อมาใส่ใหม่ 2,000 กว่าบาท เนาะซื้อยังกับคนขับ ซื้อเจ็ด เอาที่เดี๋ยวไผอีกใช่ไหม โอ้ยส่งผมแม่โอ้มักแท้ ของเราก็สรุปก็นั่นแหละกระบอกนั่นแหละ เนาะเห็นชัดเจนโหลดอยู่กระบอกเดียวนั่นแหละ วัตบรถโหลดเบิดขั้นบานนี้ บานนี้เครื่องก็บ่ต้องเห็นหยังดอกก็ว่านอกก็ว่าหน้าไปว่าแต่ก็ว่าหน้าเขาบ่ดีเพชรแต่ขั้นเร่งนั่นแหละเห็นไหมถ้าไม่รู้เป้าหมายก็ถอดปั๊มถอดเปิ้มถอดหม้อน้ำ
แล้วถึงเรียกพ่อใหญ่มาเนาะ
โอ้ยถอดไปทั่วที่บ้านนี่บ่ได้แท้กระบอกพ่นยกน่ะละมองมันจะอันตราย อันตรายอย่างว่าที่เกิดสิ้นลูกสูบเราเริ่มไปดีเข้าข้างนี่
ก็เที่ยวละพันเนาะ
เศษเหล็กออกมาจากนี่แหละโอ้ยช่างนกเอ้ยบ้านข่อยกับเจ้าเนี่ยแนมตากัน หุ่นมันสิไปป่วยอยู่ในหุ่น เอาถือว่าโชคดี CASE ว่าไงก็มาฝอยสู้ฟังเนี่ยลูกหลานเดี๋ยวสิประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ มันต้องเป็นเครือข่ายค่ายสอสังหารกันสร้างโลกเขาอย่ามาดูหลายเปลืองค่าน้ำมัน ทั้งเท่าแล้วโอเคสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ บ่ไก่ดอก
โอ้ยทีมงานเพิ่น